สวัสดีครับ ผมหนึ่งจาก Sonos Libra ครับ วันนี้มาพบกับ AllenandHeath SQ ในหัวข้อ Setup Delay Input ให้เป็นหน่วยระยะทางหรือเป็นหน่วยเวลา เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยครับว่าเซตยังไงนะครับ ขั้นแรกนะครับ select channel มาก่อน channel 1 โอเคนะครับ นี่นะครับ delay input ปกติใช่ไหมครับ ก็จะเป็นหน่วยย่อมันก็คือ ms คือ millisecond หรือมิลลิของวินาที ทีนี้เราจะเปลี่ยนหน่วยตัวนี้ให้เป็นเมตร หรือเป็นฟุต เราต้องไปที่ setup ครับ setup ไปที่ surface แล้วก็ surface ปีครับ ฟังก์ชัน delay input unit แตะเข้าไปหนึ่งครั้ง จะขึ้นว่า millisecond เมตร ฟุต แล้วก็ sample sample คือเป็นตัวอย่างของเขานะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นเมตร เปลี่ยนปุ๊บมันก็จะมีอุณหภูมิขึ้นมาให้เป็นองศาเซลเซียสนะครับ ใส่ค่าอุณหภูมิได้ของณเวลาปัจจุบันตอนนั้นนะครับ ประมาณ 32 กลับมาหน้า process หน่วยของ delay ก็จะเป็น m เป็นเมตรแล้วนะครับ ก็ใส่ค่าได้ปกติก็จะเป็นเมตร ระยะเวลาห่าง input เข้ามาเป็นเมตรนะครับ แล้วก็เราเปลี่ยนเป็น feet ก็ได้ เป็นฟุตก็คือแต่หน่วยอุณหภูมิจะเป็นฟาเรนไฮต์นะครับ โอเค เราเปลี่ยนเป็นฟุต แล้วก็กลับมา มันก็จะเป็นตัวย่อเป็น FT นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับกับการ setup Delay Input เป็นระยะทางหรือเวลาเพื่อนๆจำกันได้ไหมครับ ง่ายๆครับ ไม่ยากเลย พบกันใหม่ครับ ครั้งหน้ากับ AllenandHeath ครับ